สวัสดีค่ะ ไปวี family นะคะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ป้าน้าอาและน้องๆทุกคน วันนี้เป็นวันหยุดอีกวันนะคะ เราจะพาไปดูสามีต่อเติมห้องน้ำนะคะ วันนี้ ไปกันเลยค่ะ ไปกันค่ะเพื่อนๆ ที่เห็นอยู่นี้เราไม่เดินนะคะ เพราะว่าทำใหม่ยังไม่เสร็จค่ะ ทาสียังไม่แห้งดีนะคะ อาจจะเสียงดังหน่อยนะคะ ขออภัยนะคะ ทางเรามองเห็นอยู่ในไกลนะคะ ทุกอย่างเราต่อเติมใหม่นะคะ ที่เห็นอยู่นี่นะคะ เป็นห้องน้ำใหม่ เราจะต่อเติมแล้วเราจะปิดช่องตัวนู้นนะคะ ที่มองเห็นอยู่ไกลๆเนี่ย เราจะปิดช่องวันนี้นะคะ แฟนบอกว่าจะปิด นี่ยังทำไม่เสร็จนะคะ ห้องน้ำ สามีทำยังไม่เสร็จนะคะ นี่เพิ่งทำได้สองวันค่ะ ด้านบน จะเป็นห้องน้ำนะคะ สามีจะต่อเติม คือจะปิดช่องนะคะ ที่มองเห็น อาจจะเสียงดังหน่อยนะคะ ขออภัยนะคะ วันหยุดพักร้อน ต่อเติมนะคะ ช่างจำเป็นจะทำคนเดียวนะคะ เราเป็น ผู้ช่วย ส่งไม้สีขาวๆนะคะ ให้อย่างเดียว ช่างเราก็ร้อนไปด้วยนะคะ ถ้าปิดแล้วจะไม่มีลมเข้านะคะ จะคอยส่งไม้ให้นางอย่างเดียวนะคะ นางบอก ไม่ต้องไปช่วยจับนะคะ นางจะทำคนเดียวเอง นี่คือห้องน้ำประจำที่เราใช้อยู่นะคะ เราจะย้าย แต่ตอนนี้เราไม่ย้ายนะคะ เพราะต้องรอให้สามีทำ ด้านนู้นเสร็จก่อนที่เราทำใหม่นะคะ ช่างก็ร้อนนะคะ เดินเข้าเดินออก วันนี้อากาศร้อนมากเลยนะคะ สามสิบองศา นี่เราก็เข้ามาด้านในของห้องน้ำแล้วนะคะ ห้องน้ำที่สามีทำวันนี้ ก็คือตัวนี้นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ทำหลายวันแล้วนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้วันนี้ช่องลมที่ ปิดไปแล้วนะคะตัวนี้ วันนี้แกบอกพอแค่นี้ก่อนนะคะร้อน ร้อนเลยไม่ทำนะคะ เพราะว่าลมจะเข้าประตู อย่างเดียวนะคะ หน้าต่างก็ ตัวนี้หน้าต่างนะคะ หน้าต่างก็เปิดไม่ได้นะคะ เวลาเราเข้าห้องน้ำ เปิดประตูรับลมอย่างเดียวเลยค่ะ แล้วก็มอง แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่มีคนผ่านไปผ่านมานะคะ ถ้าจะมีก็สามีกับลูก โอเคค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ